เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่ สาวๆรอคอยกันอยู่เยอะเลยนะครับ Antoine Pinto นะครับเจอกับมาลิกวัตสัน ตอนนี้สภาพร่างกายของอองตวนนี่ก็เรียกว่ากลับมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แม้ว่าจะยังไม่เต็มร้อยแต่วันนี้นี่มาชกด้วยหัวใจด้วยครับ หลังจากที่ไปโชว์ฟอร์มที่นราธิวาสมา ไทยไฟติ้งไหนโกโลครับมาดูประวัติทางด้านของมาลิกวัตสันครับ จอมมหัศจรรย์จากมาเวลัส หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ จากรัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกาครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมนะครับ มาลิกวัตสันนี่ต้องบอกว่าในช่วงของการทำน้ำหนักชั่งน้ำหนักนี่ ถอดหมดเลยครับโอ้เรียกเอาสาวๆที่มาดูการชั่งน้ำหนักนี่กรี๊ดสลบเลยครับ บางคนนี่สลบยังไม่ฟื้นก็มีครับ ส่วนทางด้านของ Antoine Pinto ครับ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี เกิดที่เมืองตูลูสสาธารณรัฐฝรั่งเศส หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมครึ่ง ผ่านการชกมวยไทยมาอย่างโชคโชนครับ ผ่านการชกมวยไทยมาอย่างโชคโชนแล้วก็ สัญชาติฝรั่งเศสเชื้อชาติฝรั่งเศสก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าหัวใจ ทุกห้องนี่ยกให้เมืองไทยแล้วก็คนไทยไปหมดแล้วครับ ก็ด้วยความรักในศิลปะมวยไทยแหละครับศิลปะการต่อสู้ ทำให้ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาฝึกฝนมวยไทยที่เมืองไทยครับ พออยู่ไปอยู่มานี่ นี่ก็เป็นเพื่อนสนิทครับ <laughs> มานั่งเชียร์ถึงขอบเวทีครับเตรียมป้ายไฟมาด้วยครับนั่งอยู่ข้างๆกับน้องซาซาสออาลีครับ พอข้ามน้ำข้ามทะเลมานี่ก็ว่าจะมาเรียนรู้ศิลปะมวยไทยเฉยๆนะครับพออยู่ไปอยู่มานี่รักเมืองไทยครับก็เลยอยู่ยาวเลยครับ แต่คนนี้ครับมาลิกวัตสันนี่จะเป็นคนให้คำตอบครับไม่รู้ไม่ชี้แหละรักมากมายขนาดไหนครับเพราะว่ามาลิกวัตสันเองก็รักมวยไทย เช่นเดียวกันครับ อ่าดูลีลาของเขา ขอให้ลีลาดีๆแบบนี้ตลอดรอดฝั่งฮะ เป็นยูเซฟเบิร์กฮาเนมนะครับนี่ train เองเลยนะครับยูเซฟเบิร์กฮาเนมนี่น่าสนใจมากนะครับยูเซฟนี่ไปรอชิงอยู่แล้วนะครับคู่สุดท้ายของวันนี้นี่สุดสาครสอกลิ่นมีเจอกับไมค์ซิมสัน น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเกิดสุดสาครเข้าไปเจอกับทางด้านของยูเซฟเบิร์กฮาเนมได้นะครับจะเป็นการ rematch อีกครั้งหนึ่งครับ นักชกจากสหรัฐอเมริกาครับ ไม่ชอบอเมริกันฟุตบอลครับไม่ชอบบาสเกตบอลครับชอบมวยไทยครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการภูกิจพรามประยูนะครับเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานด้วย มาสู้แล้วครับ ทางด้านของมาลิกวัตสัน แข้งขวาอุ้ยแม่ส้นเท้านี่สะบัดไปโดนโหนกแก้มเลยครับ หน้าตาแกนี่ดุเหลือเกินครับหมายวางแข้งซ้าย เป็นลักษณะการสะบัดปลายเท้านะครับ กระดูกมวยอยู่ที่อองตวนแน่นอนครับ โอ้โห โอ้โหแข้งขวาครับโอ้โหนี่ครับเป็นลักษณะการสะบัดส้นเท้าคืนนะครับโอ้โหยังมึนอยู่เลยครับมาลิกวัตสันครับ โอ้แต่ว่าฟื้นเร็วครับอองตวนโอ้โหกระโดดเข่าลอยครับ ลุกขึ้นมาครับ แข้งขวาครับ อองตวนโอ้เตะหลุดครับเจอกับบ้านขวาของมาลิกวัตสันครับแทงเข่า โอ้เวียงล้มไปเลยครับ กรรมการต้องเตือนครับโอ้โหไปเผลอไปพลาดครับมาลิกวัตสัน วันนี้เขาตั้งใจเลยนะครับว่า จะดับเสียงกรี๊ดสาวๆให้ได้ครับ ต่อยขวาลำตัวครับมาลิกวัตสันครับเจองัดศอกขวาแทงเข่าขวาครับจะฟันศอกตั้งแขนดีครับอองตวน ความเป็นมวยในอองตวนดีกว่าแน่นอนครับแต่ว่าสภาพร่างกายครับนั่นคือเครื่องหมายคำถามครับ โอ้โหนี่โดนหนักเลยนะครับมาลิกวัตสันนะครับแต่ว่าฟื้นเร็วมาก อองตวนขยับครับ กระแทกหมัดซ้ายครับเตะสวยมากครับอองตวนครับ ตวัดแข้งได้สวยมากครับ ฟื้นมาแล้วครับมาลิกวัตสันครับ รอเวลาที่จะชกกับอองตวนมานานแล้วเช่นกันนะครับแหมจะนอนง่ายๆได้ยังไงครับ นักมวยเขาก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองครับ อยากพิสูจน์ตัวเองครับว่าตัวเองนี่สามารถที่จะเป็นนักมวยแถวหน้าของโลกได้ โอ้โหโดนอีกแล้วครับโอ้ประมาทไม่ได้ครับการตกไม่ได้ครับมาลิกวัตสันครับ เดินเข้าหาครับถีบซ้ายครับ อาวุธแม่ไม้มวยไทยนี่สูงต่ำดำขาวยังไงก็ไม่เกี่ยวแหละครับอยู่ที่เรียนวิชามวยไทยมามากน้อยขนาดไหนพักกันก่อนสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามนะครับในยกสอง กลับมาติดตามกันต่อนะครับนี่ครับเป็นภาพช้าๆ action สวยๆแล้วก็กระโดดเข่าลอยครับ โอ้โห นี่ครับคุณนพพรวาทินครับ แหมนึกว่าจะหลับไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ สาวๆนี่มากรี๊ดกันตรึมทีเดียวนะครับ อย่าว่าแต่สาวๆเลยครับ ประเภทสับสนในชีวิตเลือกเพศไม่ได้นี่ก็กรี๊ดกันตรึมเหมือนกันนะ ยังไม่หนีไปไหนครับ แฟนๆของไทยไฟครับยกที่สองครับ ต้องรัดกุมขึ้นแล้วครับทางด้านของมาลิกวัตสัน อองตวนสืบเท้าเข้าหาครับกวาดล่างนะครับเห็นกวาดลานครับคนจำเบ้าครับมาลิกวัตสันเจอแข้งซ้ายอาต่อยขวาครับ อาวุธอย่างอื่นนี่ โอ้โหบวกศอกขวาครับโอ้โห มืออีกแล้วนะครับ โอ้ศอกเจอศอกครับ ศอกเจอศอกครับโอ้นี่กำลังตั้งสติอยู่ครับกรรมการภูกิจนับไม่ไหวครับโอ้โหนี่มันแรงบวกชัดๆเลยครับ เดี๋ยวให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับคือบางคนดูไม่ทันนะครับ โอ้โห นี่แหละครับพิษสงมวยไทย โอ้ถูกใจครับถูกใจครับนี่นี่มั่นใจครับไม่มั่นใจไม่กล้าชูขนาดนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอองตวนปินโต
ดูฮะ โอ้ศอกเจอศอกครับ ศอกเจอศอกครับศอกขวาเจอศอกขวาครับ นี่ทัดมาลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฟันศอกขวาแต่ว่าอองตัวนี่สวนข้างล่างครับ แม่ คือมาลิกวัตตันนี่ฟันข้างบนนะครับอองตัวนี่ฟันข้างล่างครับข้างล่างมันโดนคางพอดีครับ โอ้นี่นี่ยังมึนอยู่เลยครับแม่เขาก็เสียดายครับอ่ะพบคุณแมทธิวครับ
Knockout in round two. The winner is France Antoine Pinto.
ก็เป็นในด้านของอองตวนปิ นโตครับวัน
And thank you again to Malik Watson.
นี้โชว์ฟอร์มสวยเหลือเกินนะครับ